สวัสดีกับเพื่อนๆชาวรายการ ITPrism รายการ ไอ ที ดีๆ ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์นะครับสำหรับวันนี้กิ่งจะมารีวิวอุปกรณ์ของ Seagate นะครับที่มีชื่อว่า Seagate Wireless Plus นะครับโดยทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปความจุเนี่ยยังคงเป็นข้อกังขาที่แบบทุกคนยังเป็นข้อกังวลว่าเอ๊ะความจุของฉันเท่านู้นเท่านี้เนี่ยมันพอต่อการใช้งานหรือเปล่านะครับโดยบริษัท Seagate เองซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า Seagate เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำของโลกเลยที่ผลิต harddisk ออกมานะครับได้นำเทคโนโลยีของ wireless เข้ามาผนวกใส่กับตัว harddisk นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยเรามาดูก่อนว่า Seagate Wireless Plus นะครับที่อยู่ในกล่องนี้เนี่ยสามารถมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่ตัวสามารถหลักๆเลยที่เรามาใช้งานกันนะครับโดย Seagate Wireless Plus ของเราตัวนี้นะครับสามารถที่จะทำงานร่วมกับระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น iOS แล้วก็ Android นะครับส่วน iOS เนี่ยรองรับนะครับการทำงานร่วมกับ iOS สี่จุดศูนย์ นะครับแล้วก็ ระบบปฏิบัติการที่เหนือกว่านะครับส่วน Android เนี่ยก็รองรับการทำงานร่วมกันอยู่ที่ระบบปฏิบัติการ Android อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ที่เหนือกว่านะครับนอกจากนั้นเองนะครับยังสามารถที่จะทำงานในส่วนของ Wi-Fi ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับทำเป็นเราเตอร์ในตัวได้ด้วยนะครับถือว่าประสิทธิภาพเนี่ยสูงมากนะครับนอกจากนั้นแล้วยังสามารถจะทำงานได้ทั้ง tablet สมาร์ทโฟนนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยที่ทุกคนต้องใช้กันนั่นก็คือเป็นระบบปฏิบัติการนะครับซึ่งรองรับทั้ง Windows นะครับ Windows ก็รองรับทั้ง Windows แปด นะครับ Windows เจ็ด นะครับ Windows Vista แล้วก็ลงไปถึง Windows เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับก็ยังสามารถรองรับการทำงานอยู่เช่นเดียวกันนะครับส่วน Mac โอ เอส นะครับก็รองรับการทำงานได้ที่เวอร์ชัน สิบจุดห้าจุดแปด แล้วก็เป็นที่ระบบที่เหนือกว่านะครับก็สามารถจะทำงานร่วมกับเจ้า Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับเดี๋ยวกิ่งจะมาแกะให้ดูว่าภายในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับลักษณะของกล่องจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับข้างหน้าก็ด้านมุมซ้ายของเพื่อนนะครับก็เป็นแบรนด์ของ Seagate นะครับแล้วก็จะมีคำว่า Wireless Plus ตัวอ่าใหญ่ๆด้านหน้ากล่องเลยนะครับเรามาดูด้านข้างตรงนี้นะครับก็บอกว่านะครับอ่าเป็นรายละเอียดแล้วก็รองรับอะไรบ้างนะครับเป็นรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Windows นะครับแล้วก็มี Mac ด้วย Android นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ที่ใช้ภายในเครื่องเนี่ยเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับอ่านอกจากนั้นแล้วเรามาดูด้านหลังนะครับก็จะเป็นรายละเอียด ย่อยๆ ถึงการใช้งาน Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับ ว่ามีคุณสมบัติโดยมีหลากหลายภาษามากนะครับ เกาหลีจีน ญี่ปุ่น อังกฤษนะครับ แต่ไม่มีไทยนะครับ อ่า Seagate ด้านข้างตรงนี้นะครับผม เรามาดูนะครับ สามารถทำการเชื่อมต่ออะไรได้บ้างตรงนี้ นอกจากที่ได้บอกกล่าวเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ว่าสามารถทำการเชื่อมต่อได้กับสมาร์ทโฟนนะครับ สมาร์ทโฟนว่าจะเป็นทั้ง Android iOS นะครับ แล้วก็เป็น tablet นะครับ ก็ tablet ก็ทั้งตระกูลของ iPad The New iPad นะคะของ Apple นะครับ โดยตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีวีก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของเกมคอนโซลก็ได้ ถือว่ามีความสามารถอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวกิ่งจะมาเปิดภายในให้เพื่อนๆดูกัน อ่า แกะกล่องออกมา จะพบกับกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่มีสีดำ อ่ะ ดึงมันออกมาเลย อ่า โอเคนะครับ ภายในกล่อง อ่ะ เดี๋ยวปิดกล่องนี้ไว้ก่อนเพื่อความสวยงาม อ่า ตั้งไว้ก่อน อ่า โอเค กล่องสีดำนะครับ รูปลักษณ์เก๋มาก ไฮโซมากนะครับ แล้วก็จะมีหูหิ้วตรงนี้ด้วย อ่า เปิดกล่องกันออกมาเลย เปิดออกมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนเลย ซื้อผลิตภัณฑ์ของ Seagate Wireless Plus มี Seagate Wireless Plus หนึ่งตัวมาให้ในเครื่อง เดี๋ยวกิ่งเอาออกมาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อ่า โอเค อ่า ตัวนี้นะครับ เป็น Seagate Wireless Plus จะมีเป็นลักษณะเป็นพลาสติก body เป็นพลาสติกสีดำนะครับ ด้านฐานเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีออกบลอนบลอนนิดนึงนะครับ สวยมากหรูหรากันเลยทีเดียว โดยด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์ของ Seagate นะครับ อ่า ตรงมุมล่างเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นไฟแสดงสถานะ แอล อี ดี สองดวงนะครับ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ของ อ่า ไฟที่เราใช้ในการเชื่อมต่ออยู่นะครับ แล้วก็เป็น อ่า อีกดวงหนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ ดูแล้ว ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดกับปุ่มปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีก ด้านนี้ครับ เป็น เป็น อ่า ยู ซี อ่า ดี ซี in นะครับ ดี ซี in เป็น อ่า เสียบปลั๊กไฟบ้านเรานั่นเอง เสียบเข้าเวลาชาร์จนะครับ โดยต้องบอกก่อนว่าในส่วนของ Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะทำงานร่วมกับไฟล์เนี่ยได้หลายตัวมาก วิดีโอนะครับ สามารถรองรับการ stream วิดีโอได้ถึงระดับ HD นะครับ มากกว่านั้น Blu-ray ก็ได้นะครับ เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็เป็น Motion JPEG ก็สามารถทำงานได้นะครับ ถือว่ามีคุณภาพมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยสูงมาก นอกจากนั้นนะครับ ไฟล์ Audio ต่างๆเนี่ยสามารถเล่นผ่านไฟล์ตัวนี้ได้ สามารถ stream ผ่านไฟล์ตัวนี้ได้ โดยสามารถเราโอนไฟล์เข้าไปเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ Wireless ทั่วๆไปหรือตัวทั่วๆไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะโยนไฟล์จากสมาร์ทโฟนหรือจาก tablet เนี่ยลงเข้าไปได้ต้องเสียบ ยู เอส บี อย่างเดียวจากคอมพิวเตอร์นะครับถึงจะโอนไฟล์เข้ามาใน External ของเราได้ แต่ตัว Seagate ไว Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับเออพูดผิดอ่าพูดใหม่แล้วพูดใหม่ Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับถือว่าประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมมากๆนะครับสามารถที่เพื่อนๆที่จะสามารถที่จะ ดึงข้อมูลอ่าโอนข้อมูลจากอ่าคอมคอมพิวเตอร์ที่เป็น Wi-Fi ก็ได้นะครับโอนข้อมูลจากสมาร์ทโฟนอ่าไม่ว่าจะเป็น ไอโฟน แอนดรอย ซัมซุง อะไรแบบนี้นะครับโอนเข้ามาได้หมดเลยตามใจนะครับแล้วก็ทั้งยังสามารถที่จะ play ไปได้ด้วยนะครับโดยแบตเตอรี่นะครับในในนี้จะมีแบตเตอรี่จะมีลักษณะที่แบบหนักกว่าอ่าหนักกว่าเอทานอลทั่วๆไปเนี่ยนิดหน่อยนะครับก็ด้วยตัวที่มัน bundle ในส่วนที่เป็นโมดูลของ Wi-Fi แล้วก็เป็นแบตเตอรี่มาให้นะครับแบตเตอรี่ข้างในนะครับเราไม่สามารถที่จะทำการเปลี่ยนได้นะครับโดยแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเราใช้งาน stream อยู่ในการทำงานนะครับจะใช้อยู่ที่ประมาณสักสิบชั่วโมงเอาจริงๆแล้วก็ไม่ถึงสิบชั่วโมงนะครับถ้าใช้ผู้ใช้หลายๆคนโดยโดยรองรับมากสุดผู้ใช้ในในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อเข้าเข้าใช้งานด้วยกันเนี่ยรองรับถึงสิบคนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวเล็กๆแค่นี้นะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่เอาไปดูหนังฟังเพลงในการดูหนัง stream แบบ HD พร้อมๆกันเนี่ยอันนี้ก็จะทำงานได้แค่ประมาณสี่คนเท่านั้นนะครับสี่ user ในการเข้าใช้งานพร้อมกัน stream วิดีโอนะครับแต่ถ้าไม่ได้ใช้เปิดไว้เฉยๆจะเป็นในโหมด Standby แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ข้างในนะครับจะอยู่ได้ถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้แล้วไฟล์ document ต่างๆนะครับยังสามารถที่จะโยนลงมาใส่เจ้าตัว Seagate Wireless Plus ตัวนี้แล้วแชร์เปิดร่วมกันได้นะครับโดยไฟล์ก็รองรับทั้ง Microsoft Office นะครับ iWork ของระบบปฏิบัติการ Mac นะครับ iOS นะครับแล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือ พี ดี เอฟ ก็ยังสามารถที่จะโยนลงไปได้แล้วก็เปิดดูได้นะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพเหนือชั้นมากๆนะครับ นอกจากนี้แล้วมีอะไรอีกอ่าปุ่มรีเซ็ตนะครับด้านหลัง เครื่องเจ๊งนานๆเจ๊งใช้นานๆรู้สึกไม่เป็นอะไรนะครับหลังจากที่แบบทดลองใช้ละแต่ถ้ามันเกิดปัญหาจริงๆอยากจะ default factory นะครับก็จิ้มมันลงไปเลยด้านหลังตรงนี้นะครับจะอยู่ด้านหลังส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของบาร์โค้ดรายละเอียดของตัวเครื่องเองนะครับไม่มีอะไรในส่วนนี้แกะได้นะครับอ่ามันก็จะมีช่องเล็กๆตรงนี้อ่าเผื่อให้เอาเล็บจิ้มเข้าไปหรือว่าเอาอะไรแทะออกได้นะครับ อ่าเปิดออกมาก็จะเป็นส่วนนี้ปิดนะครับตรงด้านนี้เพื่อนๆสามารถจริงๆแล้วมันก็คือตัวที่เราเสียบอ่า eSATA ตรงนี้นะครับเสียบได้เหมือนกับตัว harddisk ทั่วๆไปที่เราเสียบตามคอมนั่นเองภายในกล่องนะครับนอกจากจะให้ Seagate อ่า Seagate Wireless Plus ตัวนี้มาแล้วนะครับ ยังให้ตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ ยู เอส บี สาม ตัวนี้ให้เรามานะครับ ซึ่งตัวนี้เอาไว้ใช้งานทำอะไรนะครับ เอาไว้ใช้งานทำอะไรก็คือเสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้หัวด้านหน้านะครับ เสียบเข้าไปได้เลย อ่า เสียบเข้าไปแล้วสวยมากครับ ไม่ได้ไม่รู้สึกว่ามันใหญ่หรือกระทัดรัดอะไรมาก สามารถพกพาได้ตามปกติทั่วๆไปเลยนะครับ โดยสีนะครับ สีของมันเนี่ยก็จะเป็นสี body เดียวกับ ซีเลต อ่า Seagate Wireless Plus ตัวนี้ เออ วันนี้เบอร์เบอร์นิดนึงนะครับ โดยตัวนี้ก็จะมีไฟแสดงสถานะการใช้ ยู เอส บี สาม ด้วยนะครับ ซึ่ง ยู เอส บี สาม ของเราก็จะมีสายมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี สาม ที่ Seagate Wireless Plus นำมาให้นะครับ อ่า ตรงนี้ อ่า โอเค เป็นสายแบบนี้นี่เองนะครับ ก็ปกติทั่วไปนะครับ โดยเป็น ยู เอส บี ก็จะเป็นสีน้ำเงิน บ่งบอกว่าเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ เอาไว้สำหรับการเชื่อมต่อให้มาหนึ่งสาย นอกจากนั้นแล้วก็ ให้สาย ดี ซี มานะครับ ตัวนี้ อ่า ให้สาย ดี ซี มาตัวนี้ ดี ซี ยู เอส บี นะครับ ลักษณะ ซึ่งมันก็จะเอาไปเสียบกับตัวที่เป็น ปลั๊กวอลนะครับ อ่า ตรงนี้ ปลั๊กวอลตัวนี้เลยนะครับ เวลาใช้งานก็สามารถเสียบตรงนี้ได้เลย เหมือนเราเสียบชาร์จโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั่วไปเลยนะครับ เสียบเข้าไป อ่า อันนี้ก็ดึงออกมา เสียบตามปลั๊กทั่วๆไปได้นะครับ หรือ นะครับ เขาแถมอะแดปเตอร์หัวปลั๊กมาให้แบบเยอะมาก เผื่อแล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หัวเป็นแบบนี้บางคนบอกว่าจะใช้งานยังไง ถ้าเราออกมาอย่างนี้นะครับ มันจะเสียบเข้าไปไม่ได้ เห็นไหมครับ มันจะเสียบเข้าไปไม่ได้ อ่า เราต้องใช้งานยังไง พับมันเข้าไป อ่า พับมันเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ดันมันลงไปนะครับ ก็สามารถที่จะแปลงได้แล้ว นอกจากจะให้หัวที่เป็นแบบนี้มาแล้วนะครับ เพื่อนๆคงเคยเห็นแล้วแหละ อ่า ดึงมันออกมา แล้วก็จะมีที่เป็นแบบ หัวใหญ่ๆ อีกมาให้หัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้กับที่บ้านเราได้เช่นเดียวกัน หัวตัวนี้นะครับสำหรับปลั๊กที่มีสามรูนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเอาปลั๊กตัวนี้ออกมานะครับ มันเสียบไม่ได้แน่นอนนะ เอามันเก็บมันเข้าไปก่อน แล้วก็ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป อ่า ก็สามารถเสียบใช้งานได้ละนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นปลั๊ก แบบนี้ให้กับเพื่อนๆอีกนะครับ อ่า ก็เสียบเหมือนกันครับ ใช้งานเหมือนกันเลย สะดวกสบายมาก ภายในกล่องนะครับ ก็จะเป็นกระดาษนะครับ โดยก็จะบุเป็นช่องของใส่อุปกรณ์นะครับ สีดำมาให้นะครับ แล้วภายในกล่องข้างในนะครับ ก็จะเป็นคู่มือของการใช้งาน Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับ โดยจะเป็นคู่มือคร่าวๆนะครับ อ่า ไม่มีอะไรมากตรงนี้ นะครับ โดยก็จะมีทั้งเป็นภาษาอังกฤษญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นภาษาจีน แต่รู้สึกว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ โอ้เห็นเป็นภาษาเกาหลีด้วย แต่มีภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรเก็บไว้ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นคู่มือรายละเอียดการใช้งานสำหรับผู้ใช้เลยนะครับ ก็มีหลากหลายภาษามาก มีถึง ยี่สิบสี่ ภาษานะครับ แต่หนึ่งในนั้นรู้สึกว่า ภาษาไทยก็ไม่มีเช่นเดียว แต่มีภาษาอังกฤษให้อ่านนะครับ หลังอ่าโอเค ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับบอแบอ่า เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ของเราก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครบหมดแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้ว Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับ ยังสามารถที่จะ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับ ง่ายต่อการที่จะเราโอนไฟล์ โยนไฟล์เข้ามาในตัวนี้เลยนะครับอ่าพูดเปรียบเสมือนมันเหมือนเป็นแบบตัวเก็บไฟล์ตัวหนึ่งดีๆ ที่ไม่ว่าจะโอนไฟล์จาก iOS Android หรือคอมพิวเตอร์ที่มี Wi-Fi เนี่ยโยนเข้ามาได้เลยนะครับ คอมพิวเตอร์ก็เราสามารถเปิดผ่านเบราว์เซอร์ได้นะครับ ส่วนที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS Android นะครับ ก็ต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับ โดยแอปพลิเคชันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับสำหรับตระกูลของ iOS นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Seagate Wireless Plus เนี่ยได้ที่ App Store นะครับ โดยจะมีชื่อแอปว่า Seagate Media นะครับ ซึ่งเป็นตัวบริหารจัดการไฟล์ที่เกี่ยวกับ Seagate Wireless Plus ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Seagate Global นะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะ manage control ในเรื่องของ Seagate Wireless Plus ที่เกี่ยวกับการโอนไฟล์เข้าสู่ระบบ เอ็น เอ เอส นะครับ หรือระบบ Cloud นั่นเองนะครับ ก็จะมี สอง ตัวให้โหลดกัน แต่ที่โหลดมาใช้งานจริงๆนะครับสำหรับผู้ใช้งานโดย base พื้นฐานทั่วไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของแอปแรกที่กิ่งบอกนั่นก็คือ Seagate Media นะครับสำหรับใครที่ใช้ตระกูลของ Android นะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Play Store นะครับ ก็ชื่อแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันเลยนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้อย่างสะดวก เพราะทุกคนก็คงเคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั่วๆไปอยู่แล้ว แน่นอนผมเชื่อว่า สามร้อยหกสิบ องศาทุกคนคงดาวน์โหลดมาเล่นกันใช่ไหมคราวนี้นะครับว่าเรามาดูว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันมีความสำคัญมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน เพลงเราสามารถเอาเพลงใส่ลงไปได้นะครับ ถึง หนึ่งพัน เพลงเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาพยนตร์สามารถลงไปได้ถึง ห้าร้อย เรื่องนะครับโหเยอะมาก ห้าร้อย เรื่องนะครับ ดูเดือนหนึ่งยังไม่จบเลยเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มันมีความสำคัญไหมครับ มีความสำคัญมาก แล้วก็ สำหรับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนแล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ความจุไม่พอ อยากทำยังไง ตัวนี้รองรับความต้องการตรงนั้นได้เป็นอย่างดีเลยครับสำหรับ ตัวนี้นะครับสำหรับต่อไปนะครับ กิ่งก็จะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของโปรแกรมแอปพลิเคชันนะครับ ว่าภายในแอปพลิเคชันแต่ละตัวนั้น มีการทำงานแล้วก็มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ในส่วนนี้นะครับกิ่งก็จะพาเพื่อนๆมาลองดูกับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับ tablet iPad เนี่ยเชื่อมต่อกับ Seagate Wireless Plus ดูนะครับ โดยอย่างแรกเลยที่เพื่อนๆจะต้องทำนะครับ ก็ต้องเข้าไปที่ App Store กันก่อนนะครับ เข้าไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์ในช่อง Search นะครับพิมพ์ไปว่า Seagate Media นะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันของ Seagate Wireless Plus ตัวนี้เนี่ยเอามาไว้ให้เราใช้งานกันนะครับ แล้วก็ทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับ พอกดติดตั้งเสร็จปั๊บเราจะได้เป็นในส่วนของแอปพลิเคชันมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นของ Seagate Media นั่นเอง คือตัวที่เราทำการ ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับอพอเราดาวน์โหลดเสร็จปั๊บคลิกเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน หน้าแรกนะครับเป็นหน้า default เนี่ยจะเป็นหน้าในส่วนของวิดีโอก็จะแสดงวิดีโอทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แต่บางคนถามว่า เอ๊ะทำไมซื้อไปแล้วเข้าใช้งานไม่ได้ ตรงนี้อย่าลืมว่า Wi-Fi ที่เราทำในการที่ทำการเกาะอยู่เนี่ยต้องเกาะอ่าเป็นสัญญาณ Wi-Fi ที่ปล่อยมาจาก Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับ โดยเข้ามาที่อ่า Setting นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ Wi-Fi ในส่วนของ iPad หรือว่า iPhone นะครับ มาส่วนในส่วนของ Wi-Fi แล้วก็มาดูชื่อ Wi-Fi ครับอ่าอ่าไล่หาไล่หาชื่อของ Seagate Wireless Plus นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ Connect พอ Connect เสร็จเรียบร้อยลองมาเข้าดูใหม่นะครับอ่ามาเข้าดูใหม่ ก็จะขึ้นหน้าเป็น default เป็นหน้าวิดีโอ แสดงรายละเอียดวิดีโอทั้งหมดที่มีอยู่ในเครื่อง Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับผมอ่าหลังจากนั้น ถ้าเราอยากทำการออกเน็ตอินเทอร์เน็ต เพราะว่าถ้าอุปกรณ์ tablet หรือสมาร์ทโฟนเนี่ยเชื่อมต่อกับ Seagate Wireless Plus สมาร์ทโฟนของเราหรือ tablet ไอแพด ของเราเนี่ยจะไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตแม่ข่ายขององค์กรนั้นๆของบ้านเราได้ เราต้องทำการทำการ Connect นะครับ ก็จะมีรูปสัญญาณ Wi-Fi อยู่ทางด้านขวามือเพื่อนๆเนี่ยคลิกมานะครับ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยรายชื่ออินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่เครื่องของเราเจอเนี่ยเราก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น เพื่อนๆจึงเลือกทำการ Connect นะครับ Connect Wi-Fi ที่เราจะทำการเชื่อมต่อในการเล่นอินเทอร์เน็ต เพียงเท่านี้ก็สามารถออกอินเทอร์เน็ตเล่นอินเทอร์เน็ตได้เป็นปกติแล้วนะครับอ่าถ้าอยากดูไฟล์อื่นนะครับ ถ้าอยากดูไฟล์อื่นตรงกลางเนี่ยภายในวิดีโอนะครับ ภายในแท็บวิดีโอเนี่ยมันจะมีในส่วนของวิดีโอนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่กี่ไฟล์ เป็น photo นะครับ เป็น music document ส่วนในการ เมนูสุดท้ายจะเป็น Recent นะครับ ก็คือไฟล์ที่เราเปิดใช้งานครั้งล่าสุดนั่นเองนะครับ ลองดูในส่วนของ Photo นะครับอ่า Photo ก็เหมือนเราเปิดในเครื่องคอมพิวเตอร์เลยครับ มันก็จะขึ้นเป็นนามสกุลไฟล์ชื่อไฟล์ขึ้นมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวกิ่งจะอ่าเปิดให้ดู ก็จะเล่นเหมือนที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับอ่าโอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเก๋ๆสวยมากอาจจะดูแนวนี้ก็ได้นะครับอ่าเป็นแบบนี้ ซูมได้เหมือนกันนะครับอ่าโอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คราวนี้ในส่วนของ tablet เราได้ดูกันไปละอ่าถ้าจะออกก็ออกปกติเลยนะครับ ถ้าจะอ่าในส่วนของวิดีโอก็เป็นตัวนี้นะครับ อาจจะดูหนังสักเรื่องสิอ่าก็กดเข้าไปนะครับ รอ stream สักครู่หนึ่งอ่านะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นแถบเมนูในส่วนของการเล่นไฟล์ภาพยนตร์เนี่ยปกติเลยครับ ถือว่าเป็นการ stream ที่เร็วมากนะครับ เมื่อทำงานร่วมกับ Seagate Wireless Plus ตัวนี้นะครับ แถบเมนูในการแสดงการเล่นนะครับ ควบคุมในการ play เนี่ยไฟล์เสียงอะไรเนี่ยก็เท่าเดิมนะครับ ตรงนี้อ่าเป็นแบบนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ นอกจาก tablet ที่เราได้รีวิวกันวันนี้แล้วนะครับ กิ่งก็จะเอาในส่วนของการของ ไอโฟน นะครับ เป็นสมาร์ทโฟน คราวนี้มาเป็นสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ ถ้าเป็นของ Android ก็ไปที่ดาวน์โหลด Play Store นะครับสำหรับของ iOS ก็เข้าไปที่ App Store อย่างที่กิ่งได้ทำการดาวน์โหลดจากเครื่อง iPad เมื่อสักครู่นี้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ หลังจากเราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้เป็นในส่วนของอ่าแอปพลิเคชันของ Seagate Media เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้หลังจากนั้นนะครับอ่าเราก็จะได้ทำการด้านนี้นะครับอ่าคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีไฟล์ทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็จะบอกเช่นเดียวกันว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในนี้นะครับอ่าลักษณะการทำงานของสมาร์ทโฟนนะครับกับของ tablet เนี่ยเป็นลักษณะการทำงานแบบเดียวกัน เมนูแบบเดียวกัน เพียงแต่หน้าตาเมนูเนี่ยอาจจะมีขนาดเล็กกว่า tablet แน่นอน เพราะว่าหน้าจอมันเล็กกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจึงง่ายสะดวกสบายต่อการใช้งานเป็นอย่างมาก เพียงแค่มี Seagate Wireless Plus ตัวนี้ตั้งไว้ที่กลางห้องนะครับ หรือในส่วนที่มีสัญญาณ Wi-Fi ในส่วนนี้นะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงเพื่อนๆมีตัว Seagate Wireless Plus ตั้งไว้ภายในบ้านนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ไกลถึง สี่สิบห้า เมตรนะครับ ในรัศมีของ Wi-Fi ที่จะสามารถส่งสัญญาณได้ สี่สิบห้า เมตร ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ โดยรองรับอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือ tablet เข้าเล่นใช้งานพร้อมๆกันเนี่ยได้ถึง เจ็ด เครื่อง แต่ถ้าจะดูในไฟล์ภาพ วิดีโอแบบนี้ที่มัน stream แบบเป็นแบบ HD วิดีโอแบบนี้ภาพยนตร์นะครับ จะสามารถรองรับได้สี่เครื่องในการเข้าเวลาเดียวกันนะครับ เดี๋ยวกิ่งจะทำการเปิด อีกเครื่องหนึ่งให้เพื่อนๆดูดูคุณภาพการทำงานประสิทธิภาพนะครับอ่า โอเค พอเราเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับวิดีโอก็เหมือนกันอย่างที่ได้บอกไปนะครับ เป็นเมนูแต่จะเล็กกว่าใน iPad เดี๋ยวเราจะลองเล่นไฟล์ที่เป็นไฟล์วิดีโอดูนะครับ ในส่วนนี้ของ iOS ก็รองรับ iOS สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการที่เหนือกว่าก็รองรับนะครับอ่าโอเค หลังจากนั้นไฟล์ภาพยนตร์ก็มาทั้งหมดเลยนะครับ ที่มีอยู่ในเครื่องตอนนี้อ่าเอามาสักเรื่องหนึ่งละกัน นะครับ จะมาดูคุณภาพการ ประสิทธิภาพนะครับ ในการ stream วิดีโอกัน นะครับ แน่นอน ถือว่าการทำงานไม่มีปัญหาใดๆนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเปิดตัวนี้ให้ดูอีก นะครับ เข้าการใช้งานทำงานทั้งสองเครื่องก็ถือว่าไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ยังสามารถที่จะเข้ากับทำงานการใช้งาน stream วิดีโอเนี่ยไปพร้อมๆกันได้นะครับ โดยรองรับสูงสุดในการ stream วิดีโอระดับ HD เนี่ยสี่เครื่องด้วยกันที่สามารถแบบเปิดพร้อมกันเหมือนที่กิ่งทำอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าสะดวกสบายต่อการทำงานเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงแชร์ไฟล์เอกสาร ซึ่งรองรับทั้ง Microsoft Office iWork Adobe พี ดี เอฟ ได้ด้วยตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ประสิทธิภาพไฟล์ก็ลื่นนะครับ ปกติเหมือนเราดูไฟล์จากเครื่องคอมพิวเตอร์จากทีวีแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับวันนี้รายการ ITPrism รายการ ไอ ที ดีๆ ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ก็ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากิ่งจะรีวิวอะไร โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ